เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเพิ่นมีการขับเคลื่อนเรื่องของการยกระดับการศึกษาภายใต้แนวคิดที่ว่าเรียนดีมีความสุขที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยที่ศูนย์ประชุมอุบลฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมผลการดำเนินงานตามนโยบายและก็จุดเน้นของสพฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็มีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนและก็บุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คนเพื่อเป็นการร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาในทุกมิติทั้งด้านโอกาสความเท่าเทียมความเสมอภาคตามศักยภาพของแต่ละบุคคลโดยเน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็เป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพการศึกษาได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จุดดีจุดเด่นและก็จุดพัฒนาในการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมในสถานศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและก็เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงคีตามวยไทยจากโรงเรียนหกสิบพรรษาวิทยาคมอุบลราชธานีเป็นการชูเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์จากฝีมือของนักเรียนและก็เยาวชนในด้านศิลปะการแสดงนอกจากนั้นก็ยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาต้นแบบในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญการจัดนิทรรศการผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากทั้งหกสิบห้าโรงเรียนในสหวิทยาเขตจำนวนสิบสามวิทยาเขตที่ได้นำผลงานที่ประสบความสำเร็จมาจัดแสดงซึ่งก็มีทั้งเรื่องของศิลปะภูมิปัญญาและก็เทคโนโลยีโดยว่าที่ร้อยตรีธนูวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพิ่นบอกว่าในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกระทรวงศึกษาธิการ จะมุ่งเน้นเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะสร้างคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนและก็สร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ครูและก็บุคลากรทางการศึกษาซึ่งเฮากามีเสียงสัมภาษณ์นะคะของว่าที่ร้อยตรีธนูวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็เสียงของคุณจารุวรรณบุญโตนะคะผอ.สพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญไปฟังเสียงของทั้งสองท่านเลยค่ะ
พื้นฐานหรือสพฐนะครับ เราจะนำนโยบายของรัฐบาล และก็นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลที่ท่านได้มอบนโยบายเรียนดีมีความสุขนะครับ วันนี้นโยบายนี้ทุกโรงเรียนในสังกัดสพฐเกือบ สามหมื่น โรงเรียนได้รับรู้รับทราบเข้าใจนะครับ และได้ในปีหน้านี้เราจะเร่งรัดนำนโยบายทุกเรื่องเข้าไปสู่สถานศึกษานำไปสู่ครูนำไปสู่นักเรียนให้นักเรียนได้เรียนดีและมีความสุขอย่างเข้มข้นและก็เต็มรูปแบบครับ
โดยเฉพาะในปีในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะที่สำนักงานเราขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ นโยบายในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วก็ในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตลอดจนเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษานะคะซึ่งเราเนี่ยสร้างความตระหนักให้กับผู้บริหารโรงเรียนตั้งแต่ต้นปีงบประมาณและก็ส่งเสริมในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาและระหว่างปีงบประมาณเราก็มีการส่งให้ศึกษานิเทศประธานสหวิทยาเขตผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องนะคะได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจในการปฏิบัติตามนโยบายและก็มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ